สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำระบบ PHP นะครับ เป็นระบบขาย ID เกมออนไลน์นะครับ ซึ่งในระบบนี้ก็มีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือสามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับ เมื่อมีออเดอร์เข้ามานะครับเราก็สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้อีกครั้งนะครับ เมื่อออเดอร์นั้นน่ะ ได้จ่ายเงินมาหาเราแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ วิธีการใช้งานจะเป็นดังนี้ครับ ก็คือไปที่แอดมินก่อนแล้วกันนะครับ พอเข้ามาที่แอดมินแล้วเนี่ยก็จะมีจัดการการสั่งซื้อจัดการหมวดหมู่ นะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ มี LE Free Fire แล้วก็มี PUBG อาจจะมีเกมอื่นเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็เพิ่มหมวดหมู่เข้ามาครับ จัดการสินค้าครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปครับ กดเพิ่มสมมติว่ากดเพิ่มนะครับ สมมติว่ามี RV นะครับ มี RV เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ใส่รายละเอียดเข้าไป ใส่ราคาเข้าไปครับ สมมติว่า400 เลือกรูปภาพครับ ตรงรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะใส่รายละเอียดสินค้าไปเลยก็ได้ครับว่า ID อะไรดาวยศเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนราคา 400 นะครับ ใส่เข้าไปอ่ะกดเพิ่มสินค้า พอเราเพิ่มสินค้าแล้วเนี่ยเราก็กดดูครับ เห็นมันก็จะขึ้นมา เมื่อกี้เราเพิ่มไป RV ID 300 นะครับ ราคา 400 บาท คงเหลือมีแค่0อยู่ เราต้องเอาเข้าคลังครับนำเข้าสินค้า ใส่เลข1ครับ แล้วกดบวก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ คราวนี้เราออกจากระบบครับไปที่ช็อป เห็นไหมครับ ก็จะมีขึ้นมา สามารถ search ตามหมวดหมู่ได้ครับ เช่น RV ก็จะเจอเฉพาะ RV เท่านั้น ต่อมานะคนจะซื้อนะครับ ก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะไม่ก็ล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ถ้าไม่มี user ตอนนี้ยังไม่มี user นะ ก็กด มันก็จะเปิดเข้ามาไม่ได้นะครับ พอกดเข้ามามันก็ให้เราล็อกอินเข้ามาก่อน ถ้าจะไม่เคยล็อกอินเลยก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ สมมติว่าตั้งชื่อเข้าไปครับ ตั้งไปครับนายชอบเล่นเกมอีเมลครับ qsq.com แล้วกันนะครับ รหัส QQQ แล้วกันลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ qsq.com QQQ โอเค เข้าสู่ระบบเรียบร้อยครับ พอเข้าสู่ระบบนะคราวนี้ก็เลือก ID เกมแหละก็ตามหมวดหมู่เลยอย่างที่เห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะครับนี่ ก็เลือกได้ตามหมวดหมู่ ส่วนเลือก RV ไปนะครับ เช่นชิ้นนี้ 400 นะครับ ก็กดเพิ่มใส่ตะกร้า นะครับ โอเคนะครับ ก็กดเข้าไป พอกดเข้าตะกร้าแล้วก็จะบอกว่าเหลือ1ชิ้นนะครับ ก็กดเพิ่มลงตะกร้าไป สินค้าอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูที่ตะกร้า นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ เช่น 999 แล้วกัน เบอร์ติดต่อก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วกดคำว่าดำเนินการต่อ พอดำเนินการต่อแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมีค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งเรามีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ไปปรับให้เป็น0ได้ครับ ก็ออกจากระบบก่อน ไปที่แอดมินนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าระบบให้ค่าจัดส่งเหลือ0 บาทนะครับคราวนี้เข้าไปซื้อใหม่ qsq.com โอเคนะครับ ก็สินค้าก็ยังอยู่ตะกร้าเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราใส่ใหม่ เห็นไหมค่าจัดส่งก็เหลือ0 บาทอะ400 กดยืนยันการสั่งซื้อครับนะยืนยันการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่ามีเตือนเข้ามาที่ LINE ครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็มีเลขการสั่งซื้อ เรา Copy มันได้เลยครับเลขสั่งซื้อ Copy ไว้ คราวนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่าสถานะการที่เราซื้อไปเมื่อกี้มันยังไม่ได้ชำระเงินนะครับ คราวนี้เราไปดูที่แอดมินครับสลับไปที่ฝั่งแอดมินบ้าง แอดมินก็จะเห็นคำสั่งซื้อแล้วเข้ามาเห็นไหมครับ สามารถ search เลขคำสั่งซื้อได้จากตรงนี้ พอมาดูที่เมนูจากการจัดการเนี่ย ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้โอนเงินเข้ามาครับยังไม่ได้โอนเงินเข้ามา สมมติว่าลูกค้าโอนเงินเข้ามานะครับ คนที่ซื้อนะครับคราวนี้การโอนไปที่ปล่อยการสั่งซื้อเห็นไหมครับ ก็จะมีชำระเงิน ปุ่มชำระเงิน ก็กดชำระเงินครับ ก็จะมีเลขบัญชีธนาคารนะครับ ชื่อบัญชี ก็ไป setting ที่แอดมินได้นะครับ ก็กด browse file เพื่ออัปโหลดสลิปโอนเงิน เมื่ออัปโหลดไปเรียบร้อยนะครับ ก็กดคำว่าอัปโหลดนะครับ คราวนี้ก็จะไม่พบการชำระเงินแล้วนะครับ เพราะว่าเราชำระไปแล้ว ปุ่มก็จะหายไปก็รอตรวจสอบ ต่อมาแอดมินก็จะรอตรวจสอบครับ แอดมินก็จะเห็นจัดการการสั่งซื้อครับ ก็มีสถานะการชำระเงินก็คือรอตรวจสอบนะครับ กดเข้ามา พอเข้ามาแล้วเนี่ย อ๋อ ตรงกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดูที่ไลน์ครับ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นมาครับว่านายชอบเล่นเกมเนี่ย โอนเงินเข้าเรียบร้อยนะครับ ที่เลขสั่งซื้อนี้เห็นไหมมันตรงกัน โอเคนะครับ เสร็จแล้วแอดมินก็เห็นว่าอนุมัติก็กดอนุมัติไป โอเคครับ ต่อมา ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ากำลังจะส่ง ตรงนี้เราอาจจะเขียน ID ลงไปครับ เช่น ID เกมของลูกค้าครับ ID x x x password x หรือว่าไปคุยกันผ่านไลน์หรืออะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เรานะครับ ก็กดอัปเดตไป นะครับ เรียบร้อยแล้ว ส่งไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ข้อความขอบคุณลูกค้าครับ กดจัดส่ง ก็จะขอบคุณลูกค้านะครับ เรียบร้อย ก็จะจบกระบวนการนะครับ เสร็จสิ้น กับ ระบบขาย ID เกมนะครับ นี่ตรงนี้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจในการเขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับ